บทที่ห้ามอบตนให้แก่ธรรม ตอนบ่ายวันที่พระสารีบุตรบรรลุอรหัตผลนั่นเอง พระศาสดารับสั่งให้ประชุมสงฆ์ณเวฬุวันมหาวิหาร ทรงประทานตำแหน่งอัครสาวกแก่ท่านทั้งสอง คือให้พระสารีบุตรเป็นพระอัครสาวกฝ่ายขวา พระโมคคัลลานะเป็นอัครสาวกฝ่ายซ้าย แล้วทรงแสดงพระโอวาทปาติโมกข์ คือพระโอวาทอันเป็นหลักสำคัญมีนัยยะดังนี้ หนึ่ง ความอดทนอันเป็นตบะอย่างยิ่งนั้นคือความอดกลั้นต่ออารมณ์อันยั่วยวนให้โลภโกรธหลง ท่านผู้รู้ทั้งหลายกล่าวสรรเสริญพระนิพพานว่าเป็นบรมธรรม ผู้ที่ยังเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ไม่สมควรเป็นบรรพชิตหรือสมณะ สอง การไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่ง การสร้างกุศลให้พรั่งพร้อมหนึ่ง การชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้วแล้วหนึ่ง สามประการนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สาม การไม่กล่าวร้ายแก่ใครๆ การไม่เบียดเบียนเข็นฆ่าใครๆ การสำรวมระวังด้วยดีในระเบียบวินัย ความเป็นผู้รู้จักประมาณในการบริโภคอาหาร การอยู่ในที่สงัด การประกอบเนืองเนืองซึ่งความเพียรทางจิต ทั้งหกประการนี้ก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ดูก่อนพระราดา คนส่วนมากเข้าใจว่า เรื่องที่จะต้องอดทนคือเรื่องอันไม่เป็นที่พอใจหรืออนิถารมณ์เท่านั้น แต่ตามความเป็นจริงแล้ว บุคคลผู้ต้องการความดีให้แก่ชีวิตจะต้องอดทนทั้งสองอย่าง คือทั้งอารมณ์ที่น่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนา บุคคลที่อดทนต่ออารมณ์อันไม่น่าปรารถนาได้ เช่นอดทนต่อคำด่าว่าเสียดสีได้นับว่าน่าสรรเสริญ แต่ผู้ที่อดทนต่ออารมณ์ที่น่าปรารถนา เช่นลาภยศและเสียงสรรเสริญได้คือไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจยั่วยวนของสิ่งเหล่านั้นยิ่งน่าสรรเสริญขึ้นไปอีกเพราะทำได้ยากกว่า อารมณ์อันไม่น่าปรารถนาทำคนให้เสียได้เหมือนกันถ้าไม่อดทนพอ แต่ถ้าเขามีความอดทนต่ออารมณ์นั้นเพียงพอ มันก็จะกลายเป็นยาขมที่ช่วยทำลายโรคได้คือก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิตได้ ส่วนอารมณ์ที่น่าปรารถนาน่าเพลิดเพลินยั่วยวนใจ ได้ทำให้มนุษย์ผู้หลงไหลเสียคนมามากต่อมากแล้วเพราะอดกลั้นได้ยาก มนุษย์ผู้นั้นจะกลับตัวเป็นคนดีได้อีกทีหนึ่ง ก็ต่อเมื่ออารมณ์หรือสภาพแวดล้อมอันยั่วยวนใจนั้นได้สูญสิ้นไปแล้ว และเขาได้กระทบกระทั่งกับอนิถารมณ์อย่างจัง เหมือนเผชิญหน้ากับควายป่าที่ดุร้าย ตัวอย่างผู้มีอำนาจ เมื่อสูญเสียอำนาจแล้วจึงได้รู้จักสัจธรรม บรรดาสิ่งยั่วยวนใจทั้งหลาย อำนาจนับเป็นสิ่งยั่วยวนใจที่สำคัญยิ่งอย่างหนึ่ง ซึ่งใครมีเข้าแล้วมักหลงไหลมัวเมาอยู่ในอำนาจนั้น จนปัญญาจักษุมืดมนลง ให้เห็นดำเป็นขาวเห็นผิดเป็นชอบ แล้วประกอบกรรมหนักด้วยอำนาจที่มีอยู่นั้น จนต้องประสบชะตากรรมมีวิบากอันเผ็ดร้อน เมื่อนั้นแหละจึงจะรู้สึกตัวแต่มักสายเสียแล้ว เรื่องทำนองนี้มีตัวอย่างให้เห็นอยู่เนืองเนือง อำนาจอาจทำให้คนที่เคยดีเสียไปได้ ไม่ต้องกล่าวถึงคนที่ชั่วอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ท่านจึงสอนให้ระวังต้องมีตีติขาขันติดังกล่าวมา ความงามของสตรีเป็นสิ่งยั่วยวนใจสำหรับบุรุษอย่างยิ่งประการหนึ่ง บุรุษผู้ไม่ตกอยู่ในอำนาจแห่งความงามของสตรีจึงเป็นบุรุษอาชาในหาได้ยาก คนเช่นนั้น แม้เทวดาก็ชมพรหมก็สรรเสริญ ความงามของสตรีได้เคยฆ่าบุรุษผู้ทรงศักดิ์มามากต่อมากแล้ว ดูก่อนท่านผู้แสวงสัจจะ ความอดทนนั้นเป็นอาภรณ์ของนักพรต เป็นตบะของผู้ต้องการบำเพ็ญตบะ แม้นักพรตผู้เริงแรงด้วยตบะมีชื่อกระชอนก็เคยพ่ายแพ้ต่อความงามและความยั่วยวนของสตรีมามากนักแล้วเช่นกัน ทางปลอดภัยแท้จริงของนักพรตก็คือไม่คุ้นเคยด้วยชักสะพานเสียคือไม่สนิทสนมด้วยสตรี ดูก่อนพระราดา ในตอนที่สามแห่งพระโอวาทปาติโมกข์นั้น ดูเหมือนพระบรมศาสดาจะทรงมุ่งแสดงคุณสมบัติของผู้เผยแพร่พุทธศาสนาว่า ต้องไม่ก้าวร้าวไม่เบียดเบียนมีระเบียบวินัยดีไม่เห็นแก่ปากท้อง แสวงหาความสงบและทำความเพียรทางจิต คือสมถวิปัสสนาอยู่เสมอ ไม่ทอดธุระในอธิจิตสิกขา คุณสมบัติดังกล่าวมาผู้เผยแผ่ศาสนาควรคำนึงอยู่เป็นนิจ และควรบำเพ็ญให้เกิดขึ้นในตน อันหนึ่ง ผู้มีหน้าที่เผยแผ่ศาสนา ไม่ควรคิดแต่จะเผยแผ่ศาสนาหรือหลักธรรมให้แก่ผู้อื่นอย่างเดียว แต่ควรเผยแผ่ศาสนาให้แก่ตนเองด้วย คือไม่ควรมุ่งแต่สอนผู้อื่นเท่านั้น แต่ควรสอนตนเองให้ได้ด้วย วาจาที่พูดออกมาจึงจะไม่เป็นที่เย้ยหยันของใครๆ สิ่งที่สอนมีลักษณะที่เรียกว่าบานออกมาจากข้างใน คือมีความจริงใจ ใจมีความรู้สึกอย่างที่พูดนั้นจริงๆ มีนักเผยแผ่ศาสนาอยู่ไม่น้อย ที่สนใจฝึกฝนแต่วาทศิลป์ กิริยาท่าทางที่พูด ความหนักเบาของน้ำเสียง แต่การอบรมตนให้มีคุณธรรมสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้มีความหนักแน่นมั่นคงนั้น พวกเขามักละเลยเสีย อันที่จริง การทำได้อย่างที่สอนนั่นแหละ คือยอดแห่งพุทธวิธีในการสอน บางทีไม่ต้องพูดโดยซ้ำไป หรือพูดน้อยแต่ได้ผลมาก ในพุทธกาลมีพระเถระรูปหนึ่ง ใครๆเรียกท่านว่าเอกอุทาน แปลว่าเทศสอนอยู่เรื่องเดียว ท่านประจำอยู่ในป่า ท่านเทศทีไร ทั้งมนุษย์และเทวดาก็สาธุการกันสนั่นหวั่นไหว ต่อมามีพระธรรมกถึกผู้มีชื่อเสียงมาก เรียนมาก รู้มาก มีศิษย์มาก ไปพักณสำนักของพระเอกอุทานเถระ ถึงวันอุโบสถ ท่านนิมนต์ให้พระธรรมกถึกนั้นเทศ พระธรรมกถึกเทศนาอย่างวิจิตรพิสดาร พอจบลงไม่มีใครสักคนเดียวที่สาธุการ เงียบกันไปหมดทั้งเทวดาและมนุษย์ ทั้งนี้เพราะพระธรรมกถึกนั้นพูดได้อย่างเดียว ส่วนพระเอกอุทานท่านทำได้อย่างที่ท่านพูด เรียกว่าบานออกมาจากข้างใน ให้รู้สึกซาบซึ้งกินใจผู้ฟังยิ่งนัก พูดน้อยแต่ได้ผลมาก แต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่า สิ่งใดที่ตนทำไม่ได้แล้ว จะให้เลิกพูดเลิกสอนสิ่งนั้นเสีย ควรพูดและควรสอนอยู่นั่นเอง เป็นทำนองว่านำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายมาบอกเล่าเปิดเผยให้รู้กัน ท่านที่มีอุปนิสัยดี มีอินทรีย์แก่กล้า เมื่อฟังแล้วอาจทำได้อย่างพระอริยเจ้านั้น ตัวอย่างเคยมีมาแล้ว พระกลุ่มหนึ่งประมาณหกสิบรูป เรียนกรรมฐานในสำนักของพระศาสดา แล้วเดินทางเข้าไปในป่าบำเพ็ญเพียรอยู่ ได้อุบาสิกาคนหนึ่งเป็นอุปถัมภิกาถวายอาหาร ได้บอกกรรมฐานคือกายคตาสติภาวนา พิจารณากายซึ่งมีอาการสามสิบสอง มีผมขนเล็บฟันหนังเป็นอาทิให้เห็นว่าไม่งามโสโครก อุบาสิกาเรียนกรรมฐานแล้วไปพิจารณาได้สำเร็จอนาคามิผล เป็นพระอนาคามีอริยบุคคลขั้นที่สาม ในขณะที่ภิกษุผู้บอกกรรมฐานยังไม่ได้สำเร็จอะไรเลย ขอย้อนกล่าวถึงเรื่องที่พระศาสดาทรงแต่งตั้งพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเป็นอัครสาวกต่อไป ครั้งนั้น เมื่อพระศาสดาทรงประทานตำแหน่งอัครสาวกแก่ท่านทั้งสองแล้ว ภิกษุทั้งหลายพากันติเตียนพระพุทธองค์ว่า ทรงประทานตำแหน่งโดยเห็นแก่หน้า หรือมุขโขโลกนะไม่เป็นธรรม ความจริงแล้วควรประทานตำแหน่งอัครสาวกแก่พระอัญญาโกณฑัญญะกับอีกรูปใดรูปหนึ่งในกลุ่มปัญจวัคคีย์ เพราะท่านเหล่านั้นบวชก่อนและได้บรรลุธรรมก่อน ถ้าไม่ประทานแก่ภิกษุปัญจวัคคีย์ก็ควรประทานแก่ภิกษุกลุ่มห้าสิบห้ารูปมีพระยสะเป็นประมุข หรือมิฉะนั้นก็แก่ภิกษุกลุ่มภัทรวัคคีย์ผู้สำเร็จมรรคผลณไร่ฝ้าย ถ้าไม่ประทานแก่พวกภัทรวัคคีย์ ก็ควรประทานแก่ภิกษุบุราณชฎิลสามพี่น้อง มีท่านอุรุเวลกัสสปะเป็นต้น แต่พระศาสดาหาทรงธรรมอย่างนั้นไม่ ทรงเห็นแก่หน้าประทานตำแหน่งอัครสาวกแก่พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะผู้บวชใหม่เพียงไม่ถึงเดือน พระราดา ภิกษุผู้ติเตียนไม่รู้ความจริงที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของท่านเหล่านั้น มีพระปัญจวัคคีย์เป็นต้น ไม่รู้มโนปณิธานของแต่ละท่านว่าได้บำเพ็ญบารมีมาอย่างไรประสงค์สิ่งใดสูงสุดในชีวิตของตน พระบรมศาสดาทรงทราบเรื่องที่ภิกษุทั้งหลายตำหนิติเตียนพระองค์เช่นนั้นจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราได้ให้ตำแหน่งเพราะเห็นแก่หน้าไม่ แต่เราได้ให้ตำแหน่งที่ทุกคนปรารถนาแล้ว เขาได้รับตำแหน่งที่เขาเคยทำบุญและปรารถนาไว้นั่นเอง ภิกษุทั้งหลาย ในศาสนาแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี นับถอยหลังจากนี้ไปเก้าสิบเอ็ดกัป โกณฑัญญะเกิดเป็นกระดุมพีผู้หนึ่งชื่อจุลการ ได้ปลูกไร่ข้าวสาลีไว้มาก วันหนึ่งได้ฉีกข้าวสาลีที่กำลังท้องต้นหนึ่งแล้วชิมดูรู้สึกรสอร่อย จึงขอแรงเพื่อนบ้านให้ช่วยกันฉีกรวงข้าวสาลีที่กำลังท้องนั้น ให้เคี่ยวด้วยน้ำนมจนข้นแล้วปรุงด้วยเนยใสน้ำผึ้งและน้ำตาลกรวด แล้วถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าวิปัสสีนั้นเป็นประมุข แล้วตั้งความปรารถนาขอบรรลุธรรมก่อนผู้อื่นในอนาคตกาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุโมทนาว่าขอจงเป็นอย่างนั้นเถิด เมื่อถึงหน้าข้าวเม่า ได้ถวายทานอันเลิศด้วยข้าวเม่า หน้าเก็บเกี่ยวก็ได้ถวายทานในฤดูกาลเก็บเกี่ยว ยิ่งเขาทำบุญมาก ทรัพย์สมบัติของเขายิ่งเพิ่มพูนมากขึ้นมากขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมย่อมคุ้มครองรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ข้อนี้เป็นอานิสงส์แห่งการประพฤติธรรมตั้งอยู่ในธรรม อันหนึ่งผู้มีปกติประพฤติธรรมย่อมไม่ไปทุคติไม่ตกต่ำ แม้ในกาลแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ เขาถวายมหาทานเจ็ดวัน แล้วหมอบลงแทบพระยุคลบาทของพระศาสดาพระองค์นั้น แล้วตั้งความปรารถนาเพื่อบรรลุธรรมอันเลิศก่อนผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย อัญญาโกณฑัญญะได้รับผลที่ตนปรารถนาแล้วณบัดนี้ พระราดา พระตถาคตเจ้าทรงยืนยันอย่างมั่นคงอยู่เสมอว่า ธรรมนั่นแหละย่อมคุ้มครองรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมนำความสุขมาให้ แต่ศาสนิกจำนวนไม่น้อยไม่ไว้ใจธรรม คลางแคลงสงสัยในธรรมว่าจะให้ความสุขจริงหรือ ประพฤติแล้วได้อะไร ความจริงเมื่อเขาประพฤติธรรมก็ได้ธรรมนั่นเอง เมื่อได้ธรรมแล้วการได้อย่างอื่นก็ตามมา ธรรมนั่นแหละเป็นผู้อำนวยสิ่งต่างๆให้ ถ้าเขาเสื่อมจากธรรมก็จะเสื่อมหมดทุกอย่าง บุคคลที่ทำหน้าที่ของตนดีที่สุดชื่อว่าได้ประพฤติธรรมแต่ต้องเป็นหน้าที่อันประกอบด้วยธรรม หน้าที่อันประกอบด้วยธรรมนั่นแหละ จะอำนวยลาภยศสรรเสริญและสุขสวัสดีให้แก่เขาทั้งในโลกนี้และโลกหน้า มนุษย์เรามีหน้าที่หลายอย่าง คนที่ดีที่สุดคือผู้ที่ทำหน้าที่ของตนได้ดีที่สุดครบถ้วนที่สุดและถูกต้องที่สุด ผู้ปกครองหรือผู้นำมวลชนจะต้องปกครองโดยธรรม เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า พระเจ้าจักรพรรดิเป็นผู้ทรงธรรม ภิกษุรูปหนึ่งทูลถามขึ้นว่า ก็อะไรเล่าเป็นราชาแห่งพระเจ้าจักรพรรดินั้น พระตถาคตเจ้าตรัสตอบว่า ธรรมอย่างไรเล่าเป็นราชาของพระเจ้าจักรพรรดินั้น ดูก่อนภิกษุ พระเจ้าจักรพรรดิเป็นธรรมราชาย่อมทรงอาศัยธรรมสักการะธรรมเคารพธรรมยำเกรงธรรมมีธรรมเป็นธงมีธรรมเป็นตรามีธรรมเป็นใหญ่ ย่อมทรงดำเนินกิจการต่างๆไปโดยธรรม ดูก่อนภิกษุ แม้เราตถาคตก็เป็นผู้ทรงธรรมเป็นธรรมราชา เราต้องอาศัยธรรมเคารพธรรมยำเกรงธรรม มีธรรมเป็นธงมีธรรมเป็นตราและมีธรรมเป็นใหญ่ดังนี้ จึงพอกล่าวได้ว่า ผู้เป็นใหญ่สูงสุดในโลกทั้งปวงคือธรรม บุคคลผู้เป็นใหญ่จะยิ่งใหญ่อยู่ได้ก็เฉพาะเมื่อดำรงตนอยู่ในธรรมอยู่ในร่มเงาของธรรม ทำหน้าที่ในฐานะเป็นตัวแทนหรือเป็นเครื่องมือแห่งธรรม ให้งานทุกสายเป็นทางเดินแห่งธรรม บุคคลผู้ยอมมอบตนให้แก่ธรรมให้ธรรมเป็นผู้นำทางชีวิตย่อมไม่เสื่อมมีแต่ความเจริญ พระจอมมุนีตรัสไว้ว่า บุคคลจะเป็นผู้เจริญก็รู้ได้ง่ายจะเป็นผู้เสื่อมก็รู้ได้ง่าย คือผู้รักธรรมเป็นผู้เจริญผู้ชังธรรมเป็นผู้เสื่อม พระราดา ด้วยเหตุนี้จึงควรทำงานและดำเนินชีวิตเพื่อเอาใจธรรม ไม่ใช่เพื่อเอาใจคนทั้งหลายซึ่งมีใจต่างกัน ถูกใจคนหนึ่งไม่ถูกใจอีกคนหนึ่ง ถูกใจกลุ่มหนึ่งแต่ไม่ถูกใจอีกกลุ่มหนึ่ง แต่ธรรมมีใจเดียวคือความถูกต้อง เรามุ่งเอาธรรมาธิปไตยเป็นทางดำเนินชีวิต เมื่อได้มอบตนให้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของธรรมแล้ว ก็ไม่ต้องวิตกทุกข์ร้อนอะไรทั้งหมด ต้องการสิ่งใดธรรมจะเป็นผู้มอบให้ ลาภยศสรรเสริญสุขที่ได้โดยธรรมอันธรรมมอบให้แล้วจะเป็นสิ่งสงบเย็นไม่เร่าร้อน เหมือนลาภยศสรรเสริญสุขที่ได้มาโดยอาธรรม อะไรคือที่พึ่งอันแท้จริงของบุคคลผู้เวียนว่ายอยู่ในทะเลแห่งความทะยานอยากนี้ ทำอย่างไรเล่า พระพุทธองค์ตรัสว่า จงมีธรรมเป็นที่พึ่งเถิดอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย และทรงชี้บอกว่า ธรรมคือความไม่กังวลไม่ยึดมั่นถือมั่น นั่นแหละคือที่พึ่งของใจหาใช่อย่างอื่นไม่ ภิกษุทั้งหลาย คนเขายึดมั่นอยู่ว่า นั่นบุตรของเรานั่นทรัพย์ของเราจึงต้องเดือดร้อนอยู่ร่ำไป ตามความเป็นจริงแล้ว ตนของตนยังไม่มีบุตรและทรัพย์จะมีที่ไหนเล่า ท่านผู้แสวงสัจจะ คนยิ่งมีความยึดถือมากก็ยิ่งมีความกลัวมาก ไม่มีอะไรจะกลัวเฉพาะหน้าก็กลัวอนาคต กลัวเสียจนหาความสุขความสงบให้แก่ชีวิตในปัจจุบันไม่ได้ แม้บัณฑิตจะบอกธรรมพร่ำสอนอยู่ว่า จงทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเถิด อนาคตจะจัดตัวมันเองก็ตามเขาก็หารับฟังไม่ หาว่าคนบอกเป็นคนเขลา ไม่รู้จักเตรียมการเพื่ออนาคต คนพวกนั้นพออนาคตที่เขาหวังไว้มาถึงเข้าจริง เขาก็คงหาความสงบสุขให้แก่ชีวิตไม่ได้อยู่นั่นเอง เพราะมันตกมาเป็นปัจจุบันเสียแล้ว เขาคงแบกก้อนหินแห่งชีวิตคือความหนักอกหนักใจวิ่งฝ่ากองไฟคือความทะยานอยากไปสู่ภูเขาแห่งความว่างเปล่า เพราะมันไม่มีอะไร แต่เพราะเขาสำคัญมั่นหมายว่ามันมีจึงแบกต่อไปและต่อไป พร้อมกับร้องว่า ร้อนหนักร้อนหนักอย่างนี้เรื่อยไป ท่านผู้แสวงสัจจะ ความจริงอันน่าพิศวงมีอยู่ว่า ความสงบเยือกเย็นของดวงจิตเพราะความเป็นผู้ไม่ต้องการอะไรนั้น มีค่ายิ่งกว่าสมบัติบรมจักรแห่งกษัตราธิราช หรือมหาจักรพรรดิผู้เร่าร้อนอยู่ด้วยความปรารถนาอันไม่มีที่สิ้นสุด มิฉะนั้นแล้ว ไฉนเล่าพระบรมครูของพวกเราจึงทรงสละสมบัติบรมจักรเพื่อแสวงหาความสงบเย็นให้แก่ดวงจิต เมื่อพระองค์ประสบความสำเร็จในทางนี้แล้ว ก็กลายเป็นที่พึ่งที่บูชาของโลกมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ ตัวอย่างที่เกี่ยวกับพระพุทธองค์นี้ชี้ให้เห็นความจริงอีกประการหนึ่งว่า ผู้นำโลกที่แท้จริงคือผู้นำทางจิตหรือวิญญาณ หาใช่ผู้มีอำนาจราชศักดิ์แต่ประการใดไม่ บันทึกทางวิชาการท้ายบทที่ห้า หนึ่ง ขันติสามอย่าง หนึ่ง ทีติขันติอดทนต่อหนาวร้อนหิวกระหายความลำบากตรากตรำ สอง อธิวาสนขันติ อดทนต่อทุกขเวทนาความเจ็บป่วย สาม ตีติขาขันติ อดทนต่ออารมณ์ยั่วยวนใจ สอง อาชาไนย หมายถึงบุคคลหรือสัตว์ที่ได้รับการฝึกดีแล้ว